งบปีหกสี่นะครับผ่านฉลุยครับผ่านแล้วงบปีหกสี่ สามจุดสอง ล้านล้านฉลุยเลยครับมาอ่านกันหน่อยสินะครับและนี่แหละคือเงินเยียวยาใช่หรือไม่นะครับ <laughs> ผมจะตั้งหน้าตั้งตานอนรอนะฮะ งบประมาณปีสองห้าหกสี่นะครับผ่าน สภาเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเมื่อวานนะครับวันที่สิบแปดนี่แหละนะครับ ไร้การขัดจังหวะบิ๊กตู่ขอบคุณสภาย้ำนำเงิน สามจุดสอง ล้านล้านบาทพัฒนาประเทศช่วยเหลือประชาชนตามแผนยุทธศาสตร์อย่างโปร่งใสโอเคครับเอามาช่วยประชาชนเลยครับนะเยียวยาและอย่าลืมแจกด้วยก็จะดีมากๆนะครับนะฮะ แจกและเยียวยามาฮะ สามพัน เดือนละ สามพัน นานสามเดือนจัดไปเซนะฮะ สาม สาม ยังดีกว่าไม่ได้นะฮะสามเดือนใช่ไหมสาม สาม เก้าโอ้โหเกือบหมื่น มีไหมทำได้ไหมนะจัดมา การประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบเนี่ยนะฮะงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองห้าหกสี่วงเงิน สามจุดสอง ล้านบาทล้านล้านบาทวาระ สอง สาม ตั้งแต่มาตราสามสิบถึงมาตราสี่สิบซึ่งเป็นมาตราสุดท้าย เมื่อคืนวันที่สิบแปดกันยายนนะครับที่ผ่านมาบรรยากาศเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบร้อยไม่มีการขัดจังหวะอ๋อสงสัยคงจะง่วงกันละไม่ไหวนะเที่ยงคืนนะฮะ ก็ใครจะเอาอะไรก็เอาจัดไปนะฮะ และสามารถ ลงมติได้ทันภายใน ยี่สิบสี่ จุดศูนย์ศูนย์ น ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยเจ็ดสิบ คะแนนงดออกเสียงสองเสียงไม่เห็นด้วยหกสิบเสียง ทั้งนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกนะครับขอบคุณทุกคนในสภาที่ให้ความร่วมมือซึ่งจะนำไปใช้นะครับอย่างโปร่งใสนะฮะเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างไรก็ตามการผ่าน ร่างงบประมาณ รายจ่ายประจำปีสองห้าหกสี่อย่างราบรื่น รวดเร็วในครั้งนี้สะท้อนว่าต้องการให้งบผ่านเร่งอัดฉีดเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจและ เศรษฐกิจประเทศโดยคำนึงถึงประชาชนเป็นหลักเห็นไหมมาเยียวยากันเลยนะและกระตุ้นการท่องเที่ยวกันไป อย่างน้อยก็เข้าบัตรคนจนหรือเติมเข้ามาเพิ่มอีกครับกระตุ้นกันไปนะฮะแล้วก็ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วและทั้งกลุ่มเกษตรและกลุ่มอาชีพอิสระนะแจกกันไปเลยนะฮะเป็นปีที่สองกันไปนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนจะลงทะเบียนเพิ่มก็ ก็จัดไปนะอันนี้ต้องขอกู้เพิ่มไปเลยนะแล้วก็แจกกันไปนะจากเดือนละ ห้าพัน เป็น สามพัน ก็ยังดีหรือ สองพัน ก็ก็ยังช่วยนะ เอามาเหอะนะอย่างน้อยโควิดมันก็ยัง ต้องมีชะลอหรือมีช่วง เยียวยาเพิ่มอีกสัก ปีเป็นยังไงนะฮะ ใครชอบครับกดไลค์ฮะใครชอบนะฮะ เอาเสียงไปถึงนู่นเลยสภาเลยนะฮะกดไลค์นะแล้วก็แชร์ไปในเพจด้วยนะอนุญาตเอาคลิปให้ไปโพสต์ในเพจได้นะครับนะฮะว่าคลิปนี้ถือว่าผมเรียกร้องให้มีการเยียวยาหรือมีการอุดเงินเข้าไปที่ รากหญ้ารากฐานนะฮะและเพื่อให้ประชาชนรากหญ้าได้ใช้จ่ายและหมุนเวียนหลายๆตลบหลายๆรอบนะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกันไปมีตังตรงเนี้ยเขาก็จะไปเที่ยวกันด้วยนะครับได้ตังฟรีตรงนี้ ก็จะไปเที่ยวกันแหละซื้อกินซื้อจ่ายกันไปนะฮะจากร้านธงฟ้าอะไรกันด้วยนะฮะ ยิง คิว อาร์ Code กันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ หาบเร่แผงลอยกันไปด้วยนั่นแหละนะครับ สำหรับกระทรวงคมนาคมได้จัดการจัดสรรงบประมาณนะ ปีสองห้าหกสี่เนี่ยวงเงิน สามแสน สอง สองแสนฮะสองแสนสามหมื่นนะตีเป็นอย่างนี้แล้วกันแล้วกัน ล้านบาทนะครับ สองแสนสามหมื่น สองแสนสามหมื่นเอ่อสองพันนะตีเป็น สองพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงบประมาณปีสองห้าหกสาม ที่ได้รับจัดสรรจำนวน หนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นวงเงิน อีกเท่าไหร่ล่ะหักลบกันก็อยู่ที่ได้มาเพิ่มอีก สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนั่นแหละฮะนะฮะ นายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า กรณีงบประมาณสองห้าหกสี่ล่าช้าไม่มีผลกระทบต่อแผนการดำเนินการในโครงการต่างๆของกระทรวงคมนาคมเนื่องจากกระบวนการของปฏิทินงบประมาณรายจ่ายในแต่ละปีช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับก็คือตุลาคมถึงสิงหาคมเมื่อแหละช่วงเนี้ยนะ จะเป็นส่วนของค่าใช้จ่ายประจำปกตินะฮะ อาทิเงินเดือน ขณะที่งบประมาณด้านการลงทุนโครงการต่างๆของแต่ละหน่วยงาน กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างหรือการเบิกจ่ายงบประมาณจะดำเนินการ ในไตรมาสสองก็คือมกรานะฮะมกราเป็นต้นไปนั่นแหละ ซึ่งในระหว่างนี้จึงได้ มอบหมายให้แต่ละหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมเตรียมการด้านการจัดซื้อจัดจ้างหรือการประกวดราคาเพื่อพร้อมหากพรบ งบประมาณมีผลบังคับใช้สามารถเริ่มดำเนินดำเนินการได้ทันทีนะฮะครับและจุดนี้แหละฮะเตรียมครับนะฮะตรวจสอบให้เรียบร้อยเพราะว่าโอ้โหไม่ว่าจะโครงการไหนหรืองบตัวไหน มักจะเป็นงบแห้วงบ กินกันนะฮะโอ้โหมีมาทุกยุคทุกสมัยตรวจสอบกันด้วยนะฮะ เงินนี่รั่วไหลไปหมดเลยแล้วก็เอาไปทิ้งละลายแม่น้ำนะครับ ตรวจสอบกันทุจริตกันด้วยครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะฮะ ทางเศรษฐกิจเขียนเจียมความอ่านขอบคุณครับ